ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อในรอบต่อๆไปเนอะน่าจะเป็นที่สุราษฎร์นะคะ วันที่สิบเอ็ด
อ่า
ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อยากจะเจอทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็กิจกรรมในการเล่นเกม หรือว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันแน่นอนว่ามันจะเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนวันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีอะไรผิดพลาดประการใดไป อย่างที่น้องดีบอกก็คือ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
คนรักเยอะแยะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนาะ ทุกคนเนี่ยก็อบอุ่นมากๆเลยอ่ะ
ใจจริงไม่อยากร้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปงานต่อนะคะ แต่ว่า
อ่า
ดีใจค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ดีใจมากๆที่แบบแม้กระทั่งจบการประกวดไป แต่ว่าทุกคน ก็ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือนะคะ อืม ดังขึ้นอีก
อืม คอแตกแล้ว